สวัสดีครับก็ทดสอบทดลองนะครับ BlueDV Windows นะครับ โดยใช้ Hat นะครับ MMDVM USB หรือไม้ไอติมดิจิตอลนะครับ ที่ทำขึ้นเล่นกัน ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยว่า Standby พร้อมกันหลาย ๆ โหมด ในที่นี้ก็คือ DMR D Star Fusion Y Safe นะครับ Standby พร้อมกันได้ไหม นะครับ ก็ลองทำให้ดู โดย DMR นะครับ ผมเชื่อมต่ออยู่ที่520838 นะครับ DMR นะครับ 520838 โดยผมใช้ XLX นะครับ ในการเข้าใช้งาน ก็คือตั้งไว้ที่ XLX แล้วก็ 138 โมดูล B นะครับ 4002 นะครับ ส่วน D Star ผมก็ตั้งไว้ที่ XLX 919X นะครับ โมดูล X นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ Fusion ผมจะอยู่ที่ Room 38 นะครับ 43546 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ มีอยู่ใช้งานอยู่นะครับ นี่นะครับก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งสวยงามหน่อย <laughs> สวยงามนะครับ ก็วิ่งกันเป็นพืชๆเลยนะครับ ก็ เป็นบอร์ดนะครับ บอร์ดขาวทีนี้เดี๋ยวจะลองไปกดใช้งานดูนะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการทดสอบกันนะครับ โดยผมจะตั้งเนี่ย DMR D Star Y Safe นะครับ โดยจะใช้ PLC นะครับ A3 Pro เป็นตัวคุยนะครับ โดยทั้ง 3 ตัวนี้จะอยู่กันต่างคนแพลตฟอร์ม เราไปตั้ง BlueDV ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะกดคุยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาใช้ IF 138 Bravo นะครับ ดูนะครับว่ามันจะออก DMR 520838 เนี่ย จะออกหรือไม่นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5
ทดสอบ 1 2 3 1 2
ทดสอบ 1 2 เช็ค
1 2เช็ค
เสียงก็อาจจะบิ๊กบิ๊กหน่อย
เสียงก็อาจจะบีบๆหน่อย
นะครับอาจจะสัญญาณบิ๊กกันนะครับแต่ก็ออกปกตินะครับ
นะครับอาจจะสัญญาณบีบกันนะครับแต่ก็ออกปกตินะครับ
520838 นะครับ
520838นะ
ต่อไปนะครับ ก็จะไปอยู่ที่โมดูล X นะครับ โดยในที่นี้ก็จะใช้เป็น ผมตั้งไว้ที่ XLX 919 นะครับ โมดูล X นะครับ ก็จะกดคุย มันจะไปออกที่ตัวนี้น่าจะเป็น D star ผมตั้งไว้ที่ D star นะครับ ID 51 ทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ
2 3 4 5
ทดสอบ 1 2 3 4 5 เสียงออก
ครับทดสอบ 1 2 3 4 5เสียงออก
น่าจะ standby พร้อมกันนะครับ
standby พร้อมกันนะครับ
แต่ความถี่เดียวกันมันก็เลยออกทั้ง 3เครื่อง
แต่ความถี่เดียวกันมันก็เลยออกทั้ง3เครื่อง
แต่เสียงจะไม่ออกระบบใครระบบมันนะฮะ
แต่เสียงจะไม่ออกนะระบบใครระบบมัน
ต่อไปก็เป็น YSEF นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 43546 นะครับ ซึ่งเป็นช่อง Home ของผมเอง YSEF นะครับ นี่จะใช้ A3 Pro เป็นตัวกดนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ก็มาออกตรงนี้นะครับ
ทดสอบ1 2 3 4 5เรามาออกตรงนี้นะครับ
เสียงออกที่
เสียงออกที่
YSF นะครับ ก็คือสัญญาณ
Y 7นะครับ ก็คือ
ออกทุกตัวนะครับ Standby ได้หมดนะเหมือนกับกรณีเราใช้ AB Server ทุกประการครับ
ออกทุกตัวนะ standby ได้หมดนะเหมือนกับกรณีเราใช้ AB server ที่ประการครับ
กด ระบบไหน Standby ที่ไหนก็ดังที่ตรงนั้น
ระบบไหน standby ที่ไหนก็ดัง
นะครับ จบครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ จบครับพี่ขอบคุณครับ